ครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมมีรถกระบะมานำเสนอนะครับ หลักหมื่นนะฮะเป็น รถกระบะนิสสัน บิ๊กเอ็มนะครับเนื่องจากมีคนถามกันมาเยอะนะครับว่าเฮ้ยพี่มีแต่รถเก๋งอ่ะพี่ไม่มีกระบะมั่งเหรอนะครับวันนี้จัดมาเลยนะครับจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลักหมื่น นะครับเดี๋ยวบอกเลยคร่าวๆก่อนนะครับเป็นรถนิสสัน บิ๊กเอ็มนะครับเครื่องฝาแดงนะครับยอดนิยมนะฮะ แล้วก็ เป็นแคปนะครับหน้ากากลูกอีกแล้วโมโหอ่ะโอเคโอเค อาจจะมีแสงและเงานะครับในบางมุมนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลงภาพนิ่งไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ เพื่อให้ดูได้ชัดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้แดดมันออกพอดีนะครับแล้วก็ แดดมันส่องหัวด้วยไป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  ตรงนี้นะครับผมจะให้ดูสีรอบคันก่อนนะครับว่า สีเนี่ยมันจะผมขายตามสภาพนะครับ สีอ่ะ มันก็มีแบบนี้ฮะมีหลุดๆมีอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมขายตามสภาพนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยดีคัสซีสวยนะครับ อ่าคือเวลาเรารีวิวนะครับเราก็อยากจะให้ คนซื้อได้ตัดสินใจนะครับก่อนที่จะออกมาจากบ้านนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีแบบ ถ่ายรูปเนี่ยสวยเลยอะนะฮะ ถ่ายรูปนี่สวยเลย ไปดูตัวจริงนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ ก็ เข้าใจคนซื้อนะครับผมเองก็เหมือนกันเวลาไปซื้อรถเนี่ยบางทีเฮ้ยขอให้บอกกันตรงๆหน่อยวะ แบบมึงรายงานกันตรงๆหน่อยบางทีเราไปอ่ะอยากซื้อนะครับบางทีไม่มีใครหรอกครับอยากขับรถไปร้อยสองร้อยโล หรือหรือหรือสี่สิบห้าสิบโลมันก็ไม่ควรอ่ะ นะครับที่จะแบบหลอกให้รอซื้อไปแล้วก็ไปหน้างานแล้วแบบว่าเอ้ยซื้อเหอะบางทีแบบกลัวแบบ เสียดายอะไรอย่างเงี้ย ยังไงแบบ เฮ้ยต่อรองหน้างานได้ไหมมาต่อรองหน้างานกันดีกว่าบางทีต่อรองไม่ได้ แต่ก็เข้าใจครับมันมันก็มีทั้งสองมุมแต่บางทีเราอยากไปซื้อเนอะเราก็อยากจะเกริ่นๆเรื่องราคาก่อนจริงไหมครับ โอเคไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนเลยไป แดนเอาละครับเปิดห้องเครื่องมานะครับก็จะเจอกับฝาแดงนะครับยอดนิยม อ่าเดี๋ยวผมจะแพน ตั้งแต่ซอกนะครับซ้ายและขวาก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าผมเร็วไปนะฮะ กด stop นะครับแล้วก็ซูมดูได้นะครับหรือว่าจะรอดูช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงภาพนิ่งไว้เพิ่มเติมนะฮะ อาจจะ ชัดกว่านี้นะครับ สำหรับใครที่ ความเร็วเน็ตสูงหน่อยนะครับสามารถกดรับชมแบบ Full เอช ดี ได้นะครับ ก็จะให้ความความละเอียดภาพนะครับที่ ดีขึ้นนะฮะ ทำให้เรา ดูได้อย่าง เหมือนตาเราเห็นจริงๆอ่ะเออ คานหน้านะจ๊ะ อืม เอาตรงที่ตัวเครื่องกันนะ นี่นะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยผมเพิ่งไปเช็คปั๊มมานะครับ โดนไป สามพันห้าร้อย ตอนนี้เครื่องเดินเรียบติดดีมากนะครับแล้วสตาร์ทง่ายด้วยชึ่งเดียวติดเลย อ่าระบบควันควันก็ไม่ดำนะครับเข้าด่านก็ไม่โดนตำรวจ อ่าโอเคนะครับปั๊มน้ำก็เพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานนะครับตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนกับผมนะครับแจ้งเลยเจ้าของเปลี่ยนมาแล้วแล้วเขาแจ้งผมมาเรียบร้อย อันนี้เราไม่โกหกกันนะครับก็ต้องบอกกันผมรายงานตรงนะครับ ใครจะบอกว่าเฮ้ย มึงดูในคลิปมึงลงแบบมึงไอ้นี่วะแต่พอดูจริงดูไม่ได้นี่ฮะตัวจริงผมนี่ดูไม่ได้จริงๆครับไม่โกหก อ่าให้ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ล้างจนแห้งนะครับคือจริงมันแห้งอยู่แล้วนะครับปกติแล้วถ้าพวกนี้มันเสียหรืออะไรเงี้ยพวกยางเยิงฝาครอบวาล์วมันจะเยิ้มให้เราเห็นเลยและมันจะหลอกไม่ได้นะครับมันจะเยิ้มลงไปข้างล่างต่อให้เราล้างตรงนี้ก็เถอะมันก็จะใหม่แค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยครับจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิด ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมานะฮะให้ดูว่าไม่ไอไม่พ่นแล้วก็จะเปิดตรงนี้ดูด้วย อ่าเวลาดูรถดีเซลส่วนใหญ่ครับเราก็จะดูตรงนี้หลักๆนะฮะ ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่เครื่องกับตัวคัสซีนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ถ้ามันไม่มีควันเนี่ยใช้ได้แล้วก็ควันแล้วก็น้ำมันไม่พ่นออกใช้ได้ตรงเนี้ยบางทีจะมีไอน้ำมันออกมาบ้างนะครับแต่ควันเนี่ย ส่วนใหญ่ควรจะไม่มีนะครับแต่ไอน้ำมันอ่ะพวกน้ำมันกระเด็นออกมามีได้นะครับเพราะว่าวาล์วมันตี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 นะครับมันอาจจะเอาน้ำมันกระเด็นออกมาใส่เราได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไม่เยอะนะครับ โอเค อ่าแล้วก็นี่แปดเจ็ด ไม่ได้ให้หวยนะครับ ใครจะซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะ พรุ่งนี้หวยออกแล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ อืมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ เดี๋ยวเช็คเกียร์ก่อนเช็คเกียร์ก่อน สตาร์ทเครื่องต้องเช็คเกียร์นะครับเดี๋ยวมันพุ่ง นี่ยังไม่บีบกุญแจนะครับ อ่าบีบกุญแจ อึ๊บ อีกทีนะฮะ on สตาร์ทได้เลยนะ ชึ่งเดียวพระเจ้าเครื่องเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะสั่นๆแบบนี้ฮะสำหรับเครื่องดีเซลรุ่นเก่านะครับเดี๋ยวผมจะชักตรงนี้ให้ดูก่อน อ่ะเห็นไหม ชักให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเร่งให้ด้วยนะครับ เครื่องติดอยู่นะครับเดี๋ยวหาว่าผมเบิ้ลหลอกๆแล้วก็เอาเสียงมาใส่นะฮะนี่ฮะการสั่นลิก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 เลย อ่ะโอเคตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เปิดไม่สูงนะครับมันกระเด็นได้ จะจริง ควันนี่ไม่มีฮะเนี่ยเห็นเห็นที่วาล์วเคกไหมวาล์วเคกเอาปิดก่อนปิดก่อน เป็นไงฮะไม่มีน้ำมันกระเด็นสักแอะ ก็เมื่อกี้ลืมเปิดฝาหม้อน้ำให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อกี้โกนพุ่งนะครับเดี๋ยวจะเปิดตอนเครื่องดับนี่แหละ เปิดฝาหม้อน้ำแล้วนะครับ น้ำไม่แห้งไม่หายไม่ดันนะครับ ตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่กล้าเปิดมันกระเด็นกระเด็น โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูกันต่อฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินแล้วก็ท่านผู้ชมจะเบื่อไปผมจะพามาดูภายในนะครับ ก็เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เบาะก็ดูสะอาดนะครับตัวนี้ จริงๆแล้วเบาะเดิมมันอยู่ข้างล่างนะครับ เนื่องด้วยจะมันจะขาดนะครับก็เลยหาอะไรมาหุ้มมันนี่คือเบาะคนนั่งด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น King Cab นะครับมันก็จะค่อนข้างกว้างหน่อย นอนได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้เป็น Power นะครับเลขไมล์สองแสน เจ็ดพันนะครับ ก็คันนี้ไปฝางนะครับไปเชียงใหม่ไปอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าคอนโซลหน้าจะแตกแบบนี้นะฮะ <coughs> ตามสภาพไป เราเราเราส่วนใหญ่เราไม่ได้นั่งตรงคอนโซลอยู่แล้ว อ่าล็อกอีก แป๊บหนึ่งครับ ก็สำหรับใครพิจารณาเรื่องราคานะครับรับได้ วิ่งมาดูนะครับก็ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งช่วงท้ายคลิปนะครับคันนี้มีประกันชั้นสามด้วย และภาษีนะครับหมดหกสี่นะครับ กรกฎานะครับ ประกันชั้นสามผมขี้เกียจขี้อ่ะเอาเป็นว่าผมดูแล้วแหละว่ามีประกันชั้นสามอันเนี้ยเนี่ยนะ ยังต่อได้นะครับยังต่อได้นะครับอย่างน้อยก็ชนก็ save เราหนักเป็นเบานะครับมันถูกอะประมาณ สองพัน แล้วการรถกระบะมันไม่แพงแต่ว่า ไอ้ยอดการประกันตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะน้อยหน่อยพวก ยอดไอ้อะไรว่ายอดซ่อมมานะครับแล้วก็มี ใส่ที่ใส่ของนะครับ เกียร์ก็แน่นดีนะครับบูชคันเกียร์ก็ไม่หลวม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูด้านท้ายอีกนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินสำหรับคลิปนี้ ตรงนี้นะครับมี ตัว แม็กไลเนอร์นะครับแล้วก็จะมีคานจับนะครับสำหรับใส่ของนะครับ ใส่พวกเหล็กยาวๆพาดไปไม่ต้องโดนหลังคานะฮะมันก็จะช่วย ได้นะครับเวลามัดเชือกมัดอะไร อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดท้ายนิดนึง อ๊บโอเค แต่เคลลี่บอยมันก็อย่างเงี้ยฮะ เจาะรูไว้เผื่อแบบลอยเลยอะไรได้นะครับ นะฮะใครรับได้นะครับเดี๋ยวผม บอกช่วงท้ายคลิปแล้วกัน กลัวพวกพี่ๆดูไม่จบนะฮะอยากให้ดูให้จบกันก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจ เห็นไหมอ่ะโอเคไปเป็นคัสซีนะฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับหลักหมื่น นะครับเอาไปใช้งานนะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับแล้วก็เอาไปขนของหรือว่าบรรทุกอะไรต่างๆนะครับมันช่างอเนกประสงค์มากๆนะครับสำหรับรถกระบะหลักหมื่นคันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ แล้วก็มองหาอยู่นะครับ ก็ปรึกษาญาติครอบครัวกันให้ดีนะครับ เพราะว่าที่ผมรีวิวไปเนี่ยค่อนข้างรายละเอียด รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ รับรองว่าพี่มาเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างไปจากที่ผมรีวิวแน่นอนนะครับ นะครับคันนี้นะครับขายแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็สนใจดูรถนะครับ ดูได้ที่ บิ๊กซี อ้อมใหญ่นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ โทรถามทางหรือว่าโทรมาคุยรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะฮะ โอเค อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้กันด้วยนะครับ บ้านโคตรถูกวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือว่าจนกว่าจะมีรถใหม่เข้ามารีวิวขายนะครับ ตอนนี้นะครับมันจะจบไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่รีวิวในการขับขี่นิดนึงครับ เกียร์ทุกเกียร์เข้าไม่มีหลุดนะครับ ไม่หอนนะฮะ เฟืองท้ายเงียบ อ่าเดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะฮะ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นฮะเดี๋ยวตรงนี้จะถึงช่วงทางตรงนะครับช่วงลงช่วงล่างดีมากนะครับ เลขตัวอย่างทุกอย่างหน้าปัดขึ้นหมดนะครับพวกเข็มไมล์ความเร็ว เนี่ยเดี๋ยวใส่เกียร์ห้าแล้วกระแทกให้ดูเลยส่วนใหญ่แล้วจะหลุดที่เกียร์ห้านะครับ เป็นซีลคอมเมดนะครับ ซีลทองเหลือง เกียร์ที่หลุดกันนะ โอเค ไปของจริงแล้ว บ๊ายบาย